สวัสดีครับ เพื่อนร่วมงานของคุณ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ มีศัพท์เฉพาะครับคือ colleagues C O L L E A G U E colleague ออกเสียงว่า colleague ครับ เช่น This is สมศรี She's my colleague at the bank. นี่คือสมศรี เธอเป็นเพื่อนร่วมงานของผมที่ธนาคาร This is สมศรี She's my colleague at the bank. หรือ My colleagues took me to lunch for my birthday today. ความหมายก็คือ วันนี้เพื่อนร่วมงานเลี้ยงข้าวมื้อกลางวัน เนื่องในวันเกิดผม My colleagues took me to lunch for my birthday today. อีกคำหนึ่งที่มีความหมายว่าเพื่อนร่วมงานคือ workmate เพราะว่าคำว่า work แปลว่าทำงาน mate คือเพื่อน ดังนั้น workmate จึงมีความหมายว่าเพื่อนร่วมงาน John has been my workmate for 5 years. John เป็นเพื่อนร่วมงานของผมมาเป็นเวลา 5 ปีแล้ว John has been my workmate for 5 years. สุดท้ายนี้นะครับขอแถมอีกคำหนึ่งก็คือ co-worker หมายถึงเพื่อนร่วมงานเหมือนกัน John has been my co-worker for 5 years. สามคำที่ให้ความหมายว่าเพื่อนร่วมงานคือ colleague, workmate และ co-worker.